بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ ในการดำเนินชีวิตของเราทุกคนเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินอย่างไร ชีวิตของผู้ที่มีตักวา ก็จะอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ชีวิตของทุกชีวิตอาจจะมีบ้างกับการที่จะหลงลืม แต่ก็จะต้องมีการตะบัดตัว แล้วก็หวนกลับมาสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์และอยู่บนหลักของตักวาให้ได้เร็วและมากที่สุด ดังนั้นที่พูดเช่นนี้เนี่ยท่านพี่น้อง เวลาเราไป งานใดก็ตาม เราจะมีความรู้สึกที่ อาจจะบอกว่าถ้าไปงานแต่งงานก็ อาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าลูกเรายังไม่ได้แต่งงาน ลูกเรายังเล็กเราก็นึกถึงวันที่เราก็เคยเป็นเจ้าบ่าวเป็นเจ้าสาว แต่เวลาถ้าลูกของเรากำลังโตเราก็อาจจะขอดุอาอยู่ในใจว่า ขอให้มีวันนี้เกิดขึ้นกับลูกสาวของเราลูกชายของเรา กับการที่จะได้เป็นเจ้าภาพกับการแต่งงาน ประกาศให้คนรู้ว่าลูกของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับก็ ทำสิ่งที่เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เวลาเราไปงานหนึ่ง ที่บางคนบอกว่าไม่อยากได้ยินและไม่อยากไป งานนั้นก็คือว่างานไปร่วมงานศพเนี่ย ที่เราเรียกกันว่าไปส่งไปละหมาดญะนาซะห์ เวลาเราไปละหมาดญะนาซะห์แล้วเราก็ติดตามมาหยัดไปเพื่อที่จะไปกุโบร์กับการไปส่งเขาในวาระสุดท้ายเนี่ย บางคนก็บอกว่าไม่ว่างไม่อยากจะไป ไม่พร้อม แต่สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับการที่เราได้ไป ละหมาดญะนาซะห์ ซึ่งจะบอกว่าไม่ต้องเชิญโดยซ้ำไปถ้าเรารู้เนี่ย การที่ไปละหมาดญะนาซะห์ทำไมถึงควรไปละหมาด มันจะเป็นอะไรที่บ่งบอกและเตือนให้เรารู้ว่า วันนี้คนที่เรารู้จัก วันนี้คนที่อายุเท่าเรา วันนี้คนที่อายุน้อยกับเรา วันนี้อาจจะเป็นคนที่เรารักวันนี้อาจจะเป็นลูกเรา เขาไปนอนอยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ในโลงเนี่ยท่านพี่น้องครับ ให้เรานึกและคิดเลยว่าแล้วถ้าเป็นเราล่ะ ฉะนั้นมันก็จึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเวลามารยาทของการที่เราจะไปละหมาดญะนาซะห์เนี่ย บางคน แต่งกายด้วยกับความสำรวม จะลักษณะใดก็ได้แต่ดูให้มันสำรวมเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนคล้ายๆว่าดูดีนะท่านพี่น้องครับไม่ใช่ใส่เสื้อยืดยังใส่เสื้อมีรูปการ์ตูนยังใส่เสื้ออะไรเรายังไม่นึกถึงอะไรกับความตายของคนที่อยู่ข้างหน้าเลยหรือ เวลาเราไปแล้วนะท่านพี่น้อง เราไปยืน หรือเราไปนั่งเพื่อที่จะรอละหมาดเนี่ยเราลองมองไปที่โลงศพดิท่านพี่น้องครับ มันมีอะไรอยู่ในนั้น แล้วมันอยู่กันอย่างไร ให้เรานั่งคิดแล้วใคร่ครวญแบบนั้น ไม่ใช่ไปแล้วก็รอ ถึงเวลาหรือยังคนนั้นจะพูดไหมคนนี้จะพูดมากไปหรือเปล่าเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรกัน แล้วเราก็ไม่ได้นึกถึงกับคนที่อะไรครับคนที่เป็นคนตายเลย เวลาเราละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกให้เราเดินตามมาหยัดไป เวลาเราเดินตามมาหยัดไป เขาก็ให้คิดใคร่ครวญไปว่า ถ้าเป็นเราล่ะ แล้วเราเดินไปแบบเนี้ยถูกพาไปแบบเนี้ย แล้วเราก็ไปยืนดูตรงที่ปากหลุมอีกท่านพี่น้องครับ ถามว่าเราจะอยู่อย่างไร หลุมเล็กๆแล้วเราก็ต้องอยู่ในโรงในกรุงเทพเนี่ยท่านพี่น้องครับมันมีแต่น้ำเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็ฝังลงไปโลงก็มืดโลงก็มิด ซึ่งอาจจะมีความรู้สึกที่ขัดกันด้วยซ้ำไปท่านพี่น้องเห็นไหมล่ะเวลาจะแบกมาหยัดลงจากมัสยิดเนี่ย หาร่มกันควักเลย เขาบอกว่าอะไรครับเดี๋ยวร้อน มันมีความรู้สึกที่ผมถามตัวผมเองมาตั้งแต่เด็กๆว่า อยู่ในโรงไม่มีพัดลมก็ไม่มีแอร์ วางอยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะทำการละหมาด แต่เวลาแบกมาหยัดมาจากบ้านเพื่อจะขึ้นมัสยิดกับการที่จะแบกมาหยัดจากมัสยิดไปสู่รถเพื่อที่จะไปกุโบสถ์หรือเดินไปกุโบสถ์เนี่ย เราขาดร่มไม่ได้ อันนี้เป็นคำถามที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องศาสนาแต่ผมถามว่า ถ้าเรานั่งคิด แล้วทำไมในโรงมันไม่ร้อนทำไมเราไม่ทำพัดลม หรือทำไมเราไม่ทำพัดลมเป่าหรือเราไม่มีพัดลมเดินคู่ไปด้วยเพราะเดี๋ยวนี้มีพัดลมที่ไม่ต้องใช้สาย ใช้แบตเตอรี่ใช้ถ่านก็สามารถที่จะเป่าได้ถ้าเราบอกว่ามาหยัดที่อยู่ในโรงนั้นร้อน อันนี้คำถามที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมนะท่านจะเกิดหรือไม่หรือจะมีแบบผมหรือไม่ผมไม่รู้ แต่เวลาเราไปที่ไหนครับไปกุโบสถ์ เราบอกว่าเขาร้อน แต่เสร็จแล้วเวลาคนอยู่ในผ้านะท่านพี่น้องครับเราคุมโปงเราไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์นะมันก็ร้อนอยู่แล้ว แต่เนี่ยเขาถูกมัดอยู่ด้วยแล้วก็อยู่ในโรงเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าเขาร้อน เพียงแต่เอาร่มไปกางเนี่ยก็แสดงว่า ไม่หยัดนั้นเราบอกเขารับรู้ยังมีอาการหรือยังร้อนอยู่หนาวอยู่อย่างนั้นหรือ อันนั้นประเด็นที่หนึ่งนะ เวลาเราไปอยู่ที่หลุมฝังศพ ท่านพี่น้องไปยืนแล้วไปดู ไม่ใช่ไปแย่งกันสิ่งต่างๆที่เคยเห็นก็คือว่าไปเอาเชือกที่ผูกอยู่ที่อะไรครับที่ปมทางศีรษะที่เท้า แล้วก็เอามาให้ลูกหลานแล้วก็บอกว่าเป็นความรักเป็นการผูกพันบางคนเลยเถิดไปถึงขนาดถึงความเชื่อที่บอกว่ามันเป็น สิ่งที่จะเป็นของเหนียว กันสิ่งต่างๆอันนั้นแหละคือชิริก วะลียาซุบิลละห์ ดังนั้นเมื่อไปยืนอยู่ที่หลุมฝังศพแล้ว ไปยืนนั่นหมายความว่าไปดูสิท่านพี่น้องไปชะโงกดู หลุมมันขนาดไหน แล้วเสร็จแล้วมีโลงอีก แล้วท่านพี่น้องลองนึกดูสภาพว่าเวลาเขาหย่อนลงไปแล้วเอาโลงลงไปแล้วเขาเอาดินกบเนี่ยท่านพี่น้องไหนเราบอกที่เมื่อกี้ที่ว่าร้อน บางคนก็บอกว่าเอามันดินแล้วมันมีน้ำแล้วมันไม่ร้อนเอาไม่เป็นไร ถามว่าถ้าเป็นเราเนี่ยให้ไปนอนอยู่อย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยที่ว่าอุลามะบางคนเขาพยายามจะทำให้คนกลัวก็จึงสร้างเป็นละครหรือสารคดีหรือแม้ทำเป็น VCD เนี่ยเพื่อที่จะให้คนไปนอนในนั้นแล้วก็ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ท่านไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นหรอกถ้าท่านอยากจะรู้ว่ามันมืดและน่ากลัวขนาดไหน บ้านท่านมีห้องน้ำนะ ไม่ใช่ห้องน้ำตามชนบทนะห้องน้ำในบ้านหรือว่าโรงแรมเนี่ยลองปิดไฟแล้วท่านเดินเข้าไปเนี่ยที่มันไม่มีแสงเข้ามาเนี่ยนะ ถามว่ามันมืดไหม แต่ต้องรีบออกนะลองไปสัมผัสดูสักนาทีหนึ่งเนี่ยเพราะในที่ห้องน้ำมันเป็นที่ไม่เหมาะสม หรือในห้องเราก็ได้แล้วลองปิดไฟดูถามว่ามันมืดไหม เวลามันมืดมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วคนที่อยู่ในหลุมฝังศพมันน่ากลัวกว่าไหม ดังนั้นเมื่อไปอยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่แล้ว มันไม่รู้ว่าอะไรจะมา เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา แต่เราได้เรียนรู้แล้วว่ามาลาอิกัตมุงกัตนะกิดมาแน่ คนดีละหมาดปวดจะมาเป็นเพื่อน อ่านกุรอานจะมา แต่คนชั่วไม่ต้องพูดกันสิ่งต่างๆจะมาล้อมที่บอกว่ากระดูกสีโครงประสานกันอย่างนี้นั่นหมายความว่า ดินที่เราเดินอยู่ข้างบนนะท่านพี่น้องครับ มันก็ยังอยู่ฝั่งนี้ไม่มีอะไร แต่นบีได้บอกว่าคนชั่วเนี่ยดินมันจะบีบเหมือนคล้ายๆอยากจะไม่รับอยู่เนี่ยให้ขนาดนี้เป็นการลงโทษเนี่ยสีโครงนะเบียดกันอย่างนี้ท่านพี่น้องครับถามว่ามันเจ็บไหมอ่ะ ทุกวันนี้เวลาเราตัวเล็กเราไปเจอคนตัวใหญ่ก่อนหรือเราไปกอดลูกเราเวลาเรารัดแน่นๆลูกเราบอกเจ็บเยอะ ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าลูกเรามีความรู้สึกตรงกระดูกเนี่ยมันเหมือนใครไปกด แต่นี่ดินมันบีบด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮ์ท่านพี่น้องครับถามว่าคนที่อยู่ในหลุมฝังศพเนี่ย มันจะหนักหนาสาหัสไหม ท่านฟังอย่างนี้แล้วเราก็จะบอกว่า งานแบบเนี้ยที่เราบอกเราไม่อยากไป ก็คืองานที่เราจะไปดูคนตาย งานที่เราจะไปเยี่ยมคนตายงานที่เราจะไปละหมาดมะยัด งานที่เราจะไปส่งมะยัดลงหลุมฝังศพ แต่ทั้งหมดเนี่ยท่านพี่น้องครับการที่เราไปเยี่ยมคนตายการที่เราไปละหมาดญะนาซะห์การที่เราไปส่งมะยัดให้กับถึงหลุมเนี่ยนะ นั่นแหละคือการรำลึกถึงความตายที่เราเตรียมตัวเพื่อที่จะสู่ความตายแบบเขาได้ ไม่มีการทดสอบไม่มีการลองใดๆทั้งสิ้นที่จะบอกว่าเรานั้นใจฝ่อ เรานั้นใจห่อเหี่ยว ฉะนั้นการที่เราไปดูคนตาย การที่เราไปส่งคนตายการที่เราไปดูหลุมของคนตายเนี่ยท่านพี่น้อง ท่านนบีจึงใช้ให้เราไปกุโบสถ์เนี่ย ไม่ได้ใช้ไปทำอย่างอื่น ท่านนบีทรงใช้ให้เราไปกุโบสถ์เพื่อที่จะเป็นการรำลึกเพื่อที่จะเป็นการเตือนเพื่อที่จะให้สติปัญญาของเรากลับมาว่าพร้อมหรือยังที่จะไปนอนอยู่กับเขาพร้อมหรือยังที่ไปนอนแบบเขาในหลุมฝังศพ แต่ณวันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะบอกว่า แล้วแต่กำปง แล้วแต่กุโบสแล้วแต่มักบเราะห์ คนเดินเข้าไปในกุโบสท่านพี่น้องครับยังเดินสูบบุหรี่เข้าไปในกุโบสได้ บางที่ทำกุโบสสวยงามมีต้นไม้มีสวนหย่อมมีที่นั่ง บางที่เขาก็ตัดต้นไม้ใหญ่ๆไป แต่ถ้ากุโบสที่เป็นแบบของท่านนบีจริงๆท่านพี่น้องครับต้นไม้สักต้นเดียวก็ไม่มีดูได้เวลาเขาถ่ายทอดสดนะมักกะ มาลากะบะเกียนะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ฉะนั้นในกุโบสเนี่ยเขาไม่ควรมีอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเสาที่เรียกกันว่าไม้บีซังหรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาจะใช้ฝังลงไปแล้วเสร็จแล้วก็จะใช้เวียนเพื่อที่จะไม่มีการคลองว่าตรงนี้ของฉันทำไมถึงไม่ให้คลองล่ะ ฉะนั้นเมื่อเราไปคลองแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเราก็บอกว่าเราจะไปทำอะไรครับไปนั่งอ่านอัลกุรอานให้กับคนที่อยู่ตรงนั้น แต่เสร็จแล้วเวลาเข้าไปในกุโบส บางคนก็เดินสูบบุหรี่เข้าไปบางคนก็ไปจุดบุหรี่สูบกันในนั้นบางคนก็ไปนั่งหัวเราะกันในนั้นไปเล่าเรื่องขำขันบางคนแต่งกายที่ไม่เหมาะสมด้วยซ้ำไป แล้วไหนบอกว่าการเข้ากุโบสเป็นการเตือนสติเป็นการสอนให้กับคนให้รู้ว่าเราพร้อมหรือยังที่จะลงมาอยู่แบบเขา มันควรต้องมีการปฏิรูปใหม่ ท่านพี่น้องเวลาท่านฟังอะไรแล้วท่านพี่น้องลองคิดและใคร่ครวญตามว่า เราเนี่ยจะอยู่กันแบบนี้ บางคนอยู่ข้างกุโบสก็เฉยๆบางคนอยู่ในบ้านติดกับกุโบสก็เฉยๆบางคนเห็นกุโบสทุกวันก็เฉยๆ พร้อมหรือยังท่านพี่น้องครับที่จะลงไปอยู่แบบเขา อามัลอิบาดะห์ของเราพอเพียงหรือยังกับการที่จะไปอยู่แบบเขา เราอย่าเป็นบุคคลที่ใกล้เกลือกินด่างเราอย่าเป็นบุคคลที่เห็นอะไรก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาว แต่เราต้องพึงสังวรไว้เลยว่าบ้านของเราสุดท้ายก็คือมันจะอยู่ในหลุมฝังศพหรือมันจะอยู่ในทะเลหรือมันจะอยู่บนต้นไม้กับความตายสุดท้ายมันก็ต้องลงมาอยู่ใต้ดิน ท่านจะอยู่ในทะเลหรือจะอยู่บนต้นไม้ท่านจะตายอะไรก็ตามแต่มันก็ต้องลงไปอยู่ที่ดิน ฉะนั้นเมื่อเราจะไปอยู่ที่ดินตรงนั้นเนี่ย เวลาเรามีลูกของเราไป เราจะพาตัวเราเองกับการที่จะไปกุโบสเนี่ย ท่านพี่น้องผู้ฟังท่านพี่น้องผู้มีอีหม่าน ขอเถอะครับว่า กุโบสนั้นไม่ใช่ที่สนุกสนานกุโบสนั้นไม่ใช่ที่ขำขัน กุโบสนั้นไม่ใช่ที่ส่งเสียงโวยวาย แล้วกุโบสก็ไม่ใช่ที่ที่จะไปร้องห่มร้องไห้ แล้วกุโบสก็ไม่ใช่ที่ร้องทุกข์ แต่กุโบสนั้นเป็นที่ที่จะเตือนสติ แล้วก็เตือนตัวเราว่า เราพร้อมที่จะลงไปนอนกับเขาเราพร้อมที่จะไปเข้าเฝ้าพร้อมที่จะไปพบกับมุงกัรนะกิดหรือยัง ถ้าเราพร้อมแล้วท่านพี่น้องเราจะทำอะไร เราคงจะได้คุยกันใน ต่อในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้ก็คือเพียงแต่จะจุดประกายก่อนว่าเวลาเราไปงานศพ เราคิดให้ดีแล้วไตร่ตรองให้ดีว่า เพื่อนของเรา รุ่นน้องเรา ลูกเราได้ซ้ำไป เขาไปแล้วนะท่านพี่น้องครับ แล้วเราจะอยู่กันอย่างไร ดังนั้นไม่มีอะไรที่จะมาช่วยเราได้ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้ไม่มีใครที่จะมาทำให้เรารอดปลอดภัยจากการอาซาบและก็การปฏิบัติ ในการที่เราได้กระทำไว้เนี่ย มันคงจะเพียงพอหรือยังเราคงไม่พึ่งคนอื่นเราคงไม่หวังจากคนอื่น เพราะโลกนี้ เราเห็นแล้วว่าเวลาเราประสบภัยนะท่านพี่น้องครับคนอื่นที่เขามีทรัพย์สมบัติมากมายเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มาช่วยเราเลยคนที่ประสบอุทกภัยวาตภัยคนที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ยังไม่มาช่วยเลย แล้วนับภาษาอะไรกับการที่เราไปอยู่ในหลุมฝังศพกับการที่เราได้รับการทรมานวะลียาซุบิลละห์กับการที่เราถูกสอบสวนความวุ่นวายในหลุมฝังศพ ใครจะมาช่วยเราบนโลกดุนยาเขายังไม่ช่วยเราเลยทั้งๆที่เขาสามารถช่วยได้แต่เราตายไปแล้วในหลุมฝังศพเนี่ย ไม่มีอะไรจะช่วยเราได้ นอกจากอามัลอิบาดะห์ที่เราได้กระทำไว้ของเราเอง ดังนั้นท่านพี่น้องครับวันนี้ขออนุญาตเกริ่นในเรื่องของการที่เราจะเตรียมตัวพบกับความตาย แล้วก็พร้อมที่จะนำสิ่งที่จะไปเป็นเพื่อนเราในหลุมฝังศพอินชาอัลลอฮ์ในวันพรุ่งนี้เราคงได้พูดคุยกันวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน